นี่อย่าดื้อสิ ฉันบอกว่าอย่าดื้อไง
นี่คุณ อย่ามาทำอะไรแบบนี้ให้ฉันเลย แค่คุณไม่ปล่อยให้ฉันนอนตายคาบ้านคุณ ก็บุญแล้ว
ทำไม รังเกียจฉันมากนะหรือไง แค่หายใจร่วมกันไม่กี่นาทีเนี่ยจะตายหรือไง
อืม
ถ้าไม่ให้ฉันทำมันจะให้ใครทำ หรือจะให้ตามไปสืบมาทำให้
ได้ก็ดีค่ะ ฉันคงมีความสุขมากเลย ถ้าคนที่อยู่ตรงหน้าฉันตอนนี้ ไม่ใช่คุณแต่เป็นคุณสืบ
อยากให้มันมาดูแลมากนักใช่ไหม ได้ ไอ้สืบมันคงเห็นเธอสำคัญมากอ่ะ มันตัดสายทิ้งด้วย
เขาคงยุ่งอยู่มั้ง
ก็คงยุ่งอยู่กับนิชาละมั้ง ทีนี้เห็นหรือยัง ว่าเธอเนี่ยไม่ได้สำคัญสำหรับสืบเลย เสียใจด้วยนะที่คืนนี้ไอ้สืบมันมาดูใจเธอไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเธอไม่อยากนอนตายแบบไม่มีใครเห็นเนี่ย ก็นอนไปซะอย่าลุกไปไหน ถ้าฉันเห็นเธอออกจากห้องนี้นะฉันลากเธอกลับมาแน่ ลูกปัด นี่ โถ่เอ้ย หมดฤทธิ์ง่ายๆอย่างเงี้ย
ฉันคิดถึงนาย ต้นน้ำ
โถ่ ที่สืบทีต้นน้ำเนี่ยพระเอกเชีย ทีฉันเนี่ย ผีดิบ
แค่ได้มองตา ครั้งเดียวก็รู้